หนูตั้งใจจะไปเรียนที่ไหนพยาบาล
ไปที่มหาลัยแม่ฟ้าหลวง
ใช่ที่พิจารณาทุนแม่ฟ้าหลวงวันก่อนเนี่ย ครูคุ้นชื่อนี้จัง ได้ยื่นไปไหม บ้านอ้อยสี่ห้าคนเนี่ยนะ ได้ใช่ไหม เพราะที่ของแม่ฟ้าหลวงเนี่ย คือเขาไม่ได้ประกันตอนจบ แต่เขาเป็นทุนตอนเรียนเนาะ ทีนี้แม่ฟ้าหลวงนี่นะ ให้เฉพาะค่าใช้จ่าย แต่ไม่ให้ค่าเทอม แปลกนะ ให้ค่าหอ ค่าอุปกรณ์ ค่าทีม แต่ไม่ให้
คือจำนวนทุนเนี่ย ปีนี้จังหวัดแพร่มีทั้งหมดสมัครอยู่ 10 คน แล้วทางคณะกรรมการทั้งชุดปัจจุบัน ชุดอนุกับชุดใหญ่ก็จะมีการคัดเลือกไม่น้อยกว่าห้าคน เพื่อเสนอไปคัดเลือกระดับภาค ซึ่งเขามีทั้งหมดอยู่สี่จังหวัด สี่จังหวัดนี้เขาให้โควต้ามา เขานี่คือกรุงเทพนะครับ ที่ในวังให้โควต้ามาแปดคน แต่ไม่ได้หมายความว่าแปดนี้จะจังหวัดละสอง ถ้าเราส่งไปห้า คุณสมบัติเราได้ครบ เราอาจจะได้ทั้งห้าก็ได้ หรืออาจจะได้สาม ได้สอง หรือได้หนึ่งก็ได้
หรือไม่ได้ก็ได้
<laughs> นะครับ ก็แต่ทางจังหวัดเราจะทำเวลาประมาณหนึ่งทุกๆ ปี๋ แต่ต๋อนตี้เฮียนเฮาก็เฮียนอยู่ต๋ามตี้เฮาสมัครเฮียนต๋ามปกติเนี่ย แต่เถิงเวลาตี้ช่วงนึ่งเปิ้นก็ไปฝึกตุ้ม เปิ้นว่าถ้าเฮียนตลอดรอดฝั่งทุนหมด เปิ้นเป้าหมายสุดท้ายคืออาจจะหื้อได้ไปทำงานเป๋นข้าราชบริพารเปิ้นเฮียงละ หรือทำงานในสังกัดของทหาร ของตำรวจ ของก๋านปกครองของอี้นะครับ แต่ถ้าขณะตี้เฮียนออกไปแล้วเฮียนบ่หมดด้วยเหตุอันนั้นอันนี้ต้องออกก่อนเนี่ย จะต้องมีก๋านคืนทุนหื้อเปิ้น อันนี้เงื่อนไขนะครับ จะแจ้งเถิงเบื้องต้น ขอเชิญเลยครับ เชิญท่านอื่นต่อเลยครับ
ตี้ถามนี่ก็ว่าฮู้ข้อมูลจริงแล้วยังอิน อาจจะบ่ได้ฮู้ข้อมูล